Order of operation อ่ะไปดูค่ะ order of operation operation เนี่ยแปลว่าการดำเนินการลูกครูขาการดำเนินการคืออะไรคะก็ดำเนินการค่ะการดำเนินการค่ะครูขาการดำเนินการคืออะไรคะคือการที่เอาตัวเลขมาทำอะไรกันก็ได้ค่ะเด็กๆเอามาทำอะไรกันได้บ้างอะบวกลบคูณหารยกกำลังอะไรต่างๆคือถ้าเอาตัวเลขมาแบบอ่ะปะกันจะบวกจะลบจะคูณจะหารเราเรียกรวมๆว่า operation นะคะ operation แปลว่าการดำเนินการทีเนี้ย order คือลำดับลำดับของการดำเนินการเนี่ยนะคะลำดับของการดำเนินการเนี่ยมันต้องมีลำดับนะมันต้องมีข้อตกลงนะคะอันแรกเลยก็คือทำในวงเล็บก่อนค่ะนี่คือลำดับที่หนึ่งค่ะคือวงเล็บนะคะถ้ามีวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อนเท่านั้นค่ะอันที่สองค่ะคือ square root ซึ่งเราอาจจะยังไม่ค่อยเจอนะคะแต่ไอ้เลขยกกำลังเนี่ยเราเจอแน่นอนค่ะสำหรับเด็กๆที่ต้องการสอบเข้าห้องพิเศษเจอแน่นอนแต่คุณครูบอกไว้ก่อนว่าเลขยกกำลังเนี่ยเป็นเนื้อหาเกินหลักสูตรซึ่งคุณครูใส่ไปในเล่มนี้เรียบร้อยนะคะจริงๆหลักสูตรอยู่ที่ม หนึ่งลูกนะแต่เราใส่ไปแล้วไม่ต้องกังวลนะคะวงเล็บยกกำลังค่ะยกกำลังหรือว่าถอดรูทก็ได้นะคะถอดรูทก็ได้แต่ว่ารูทอาจจะยังไม่ค่อยเจอวงเล็บยกกำลังคูณหรือหารหารหรือคูณ O R O แปลว่าหรือนะคะคูณหรือหารก็ได้หารหรือคูณก็ได้แสดงว่าถ้ามีคูณกับหารก็คือทำจากซ้ายไปขวาได้เลยนะคะตอนนี้อาจจะแบบโอ้ค่ะยังไม่เห็นภาพค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูโจทย์นะคะและสุดท้ายค่ะก็จะปิดท้ายด้วยบวกลบค่ะมานะคะบวกหรือบวกหรือลบค่ะทุกคนเอานิ้วขึ้นมาสี่นิ้วค่ะวงเล็บค่ะไล่ไปตามคุณครูค่ะเยี่ยมบวกลบอ่ะวงเล็บค่ะหักลงค่ะท่องให้ขึ้นใจค่ะวงเล็บยกกำลังคูณหารบวกลบต้องไล่ตามนี้เท่านั้นครูขาหนูอยากทำนิ้วที่สี่ก่อนค่ะหนูอยากทำบวกลบก่อนได้ไหมคะบอกเลยว่าไม่ได้เพราะนี่คือข้อตกลงทางคณิตศาสตร์ค่ะซึ่งหลายคนชอบมองข้ามยังยังอาจจะนึกภาพยังไม่ออกเรามาดูค่ะลูกเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยอ่ะใครได้คำตอบพิมพ์ขึ้นมาให้คุณครูเลยใครได้คำตอบพิมพ์ขึ้นมาให้คุณครูเลยคุณครูคะมันไม่มีวงเล็บค่ะหนูก็เอาห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วหนูก็ลบเจ็ดค่ะแบบนี้ไม่ถูกนะคะเอานิ้วขึ้นมาสี่นิ้ววงเล็บมีไหมไม่มีข้ามอ่าไม่มีข้ามนะเยี่ยมนะคะไม่มีข้ามนะยกกำลังมีไหมไม่มีข้ามนะต่อไปคูณหารค่ะคูณหารมาก่อนบวกลบคูณหารมีไหม มีค่ะ นี่ไง ก้อนนี้คูณหาร เราต้องทำก้อนคูณหารก่อน เพราะคูณหารลำดับมาก่อนบวกลบนะคะ นอกนั้นเขียนไว้เหมือนเดิมลูก ห้า บวก เขียนไว้เหมือนเดิม เพราะเรายังไม่ได้บวกลบ สอง สาม เป็นหก แล้วค่อยลบเจ็ด จากนั้นถ้าเหลือแค่บวกกับลบแล้วค่ะ มันลำดับสุดท้ายแล้ว บวกหรือลบ ไม่มีวงเล็บให้ทำจากซ้ายไปขวาค่ะ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คำตอบคือ สี่ จบจบค่ะ ดังนั้นเวลาทำถ้าไม่มีวงเล็บบางคนไม่รู้ลำดับทำจากซ้ายไปขวาเลยไม่ถูกนะคะ ต้องดูด้วยว่าต้องทำคูณหารก่อนบวกลบนะ อะไรอย่างนี้ อ่ะ ไปเลยค่ะ คุณครูขอข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ทุกคนพิมพ์เฉลยขึ้นมาลองทำเอง พิมพ์เฉลยขึ้นมาให้คุณครูแล้วใส่ข้อให้ด้วย เช่นข้อสองตอบอะไร ข้อสามตอบอะไร ข้อสี่ตอบอะไร ข้อห้าตอบอะไร อ่ะ ข้อห้ามีไหม มีนะคะ ถึงข้อห้า ซึ่งข้อห้าเนี่ยเป็นข้อที่หลายๆคนทำผิดนะคุณครูดอกจันมา สามดอกจันเลย อืม นะคะ โอเค ลองดูลูก ลองดูนะคะ ซึ่งข้อสอบแบบนี้เจอไหม บางสนามเจอนะ เหมือนจะง่าย แต่หลายคนก็ยังตอบผิดนะคะ เออ หลายคนตอบผิดเพราะว่าไม่ได้ดู ไม่ได้ดูลำดับใช่ไหม การดำเนินการ สี่นิ้ว นิ้วแรกคือวงเล็บ มีเปล่าวงเล็บ มีค่ะ ถ้ามีทำวงเล็บก่อนเลยลูก ถ้ากลัวสับสนทุกคนเขียนไว้เหมือนเดิม นอกนั้นเขียนไว้เหมือนเดิม แล้วทำวงเล็บออกมาก่อน สี่ สาม สิบสอง ลบสาม วงเล็บเสร็จอะไร วงเล็บเสร็จอะไร ยกกำลังไม่มีข้ามนะคะ ยกกำลังเสร็จอะไร คูณหาร อ่า หารมีนี่นา นี่ไง สิบหารด้วยสองนะคะ ได้ห้า เสร็จแล้วเป็นบวกสิบสอง แล้วก็เป็นลบสาม ไม่มีวงเล็บทำจากซ้ายไปขวาได้เลย ห้าบวกสิบสอง เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบสาม คำตอบข้อนี้คือ สิบสี่ จบจบค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากทุกคน ไปต่อค่ะลูก นะคะ ว้าย ข้อสามค่ะ ครูคะ ถ้ามันมีทั้งคูณและหาร ทั้งหารและคูณล่ะคะ เช่นตรงที่คุณครูแรงเงาสีชมพู ตรงที่คุณครูแรงเงาสีชมพู ครูขา มันมีทั้งคูณทั้งหารค่ะ เราจะทำจากไหนก่อนคะ เราจะทำสามคูณสี่ก่อน หรือจะเอาเก้าหารด้วยสามก่อน ถ้ามันมีทั้งคูณและหารอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีวงเล็บ เด็กๆสามารถทำจากซ้ายไปขวาได้เลยค่ะ โอเคไหมคะ ทำจากซ้ายไปขวาได้เลย ดังนั้นเลขสิบลบคุณครูเขียนไว้ก่อน เพราะบวกลบเราเอาไว้หลังสุด ทันไหมคะ บวกลบเราเอาไว้หลังสุดนะคะ เก้าหารด้วยสามได้สาม ถูกป่ะ เก้าหารด้วยสามได้สามนะ เออ แล้วก็คูณสี่ค่ะ สาม สี่ สิบสอง แล้วก็บวกหนึ่ง เด็กๆดูข้อสามกับคุณครูหน่อย ข้อสามกับคุณครูหน่อย ซึ่งชั้นประถมเราจะไม่ยังไม่เจอเลขแบบนี้ลูก แต่เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ และจะได้ไปเรียนรู้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยในชั้นม หนึ่ง นะคะ สิบลบสิบสอง ถ้าอยู่ในประถม อ้าวครู สิบลบสิบสอง มันลบไม่ได้เนี่ย มันเลขน้อยลบเลขมากมันจะลบได้ไง แต่มันลบได้ลูก จริงๆมันลบได้ แต่มันจะติดลบ ให้หนูเข้าใจง่ายๆแบบนี้ เหมือนเรามีเงินสิบบาทอะลูก เหมือนเรามีเงินสิบบาทอะเห็นไหม อันนี้คือไม่มีวงเล็บแล้วนะ ทำจากซ้ายไปขวาได้เลยถูกไหมคะ เรามีเงินสิบบาทอะแต่เราเป็นหนี้ติดลบเหมือนเป็นหนี้ แต่เราเป็นหนี้ร้านค้าอยู่สิบสองบาทอะ เราเอาเงินสิบบาทไปใช้หนี้สิบสองบาท ตอนนี้ผลสรุปเป็นยังไงคะ สองก้อนเนี้ย ติดลบสองถูกไหมคะ เราเป็นหนี้สิบสองบาท แต่เรามีเงินสิบบาท เราเอาเงินสิบบาทไปใช้หนี้ ปรากฏว่าอ๋อเรายังค้างเขาอยู่นะสองบาท เสร็จแล้วก็ต่อด้วยบวกหนึ่งด้านหลัง เนี่ยลูก บวกหนึ่งด้านหลังนะคะ แล้วก็มาคิดใหม่อีกทีนึง เฮ้ย เป็นหนี้สองบาท แต่มีเงินแค่บาทเดียวไปใช้เขา สรุปตอนนี้ติดหนี้อยู่ เยี่ยมมากโบอิง ติดหนี้อยู่หนึ่งบาทลูก ใช่